สวัสดีครับกับผมกับการ cast เกมเราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Tomb Raider เป็น part ที่เท่าไหร่นะวะ แม่งลืมไปเลยนะเกมนี้ไม่ได้ลืมมันก็อยู่ในสารระบบสมองนี่แหละแต่ไม่รู้จะหยิบมา cast ดีหรือเปล่าเพราะว่าหยิบมา cast แล้วเราก็ต้อง cast ต่อให้จบนะฮะ เอาล่ะ เพราะว่าเกมนี้มันนานมากเลยทำให้ผมคิดว่าเมื่อไหร่มันจะจบ นี่มันช่วงไหนวะเนี่ยอ๋อ หนูจำได้แล้ว นี่กูเล่นเกินมาปะเนี่ยใช่ไหมตอนที่แบบ ใครนะ ไอ้ตาแก่ตายอ่ะเราก็ต้องมาตามหาเพื่อนอีก โอเค เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์นะครับผมโปรเจกต์อีกแล้วเหรอโปรเจกต์คุยอะไรอีกล่ะกายก็ไม่ใช่ของผมนะแต่เป็นของน้ำโมไอแมวเหมียวเราไอแมวโรคจิตไอแมว dark side อย่าง Lady Killer นะฮะ เดี๋ยวจะแปะ ไอ้นี่เดี๋ยวจะแปะไว้ในใต้ช่องไปรอดูผลงานนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปนะ เอาล่ะเอาล่ะ ไหนดูซิ อัด
Find anything?
หาอะไรเจอบ้างไหม
No, it's too damn
ไม่มันดื้อมันมืดเกินไปอ่ะ
You sure that?
เพราะมาอยู่ไหนก็ได้ แน่ใจเหรอบางที
Where
ลองวิ่งทำไมสิ เยี่ยมเลยพวกหมาป่า
Hey, if you're hiding, come out!
เฮ้ยถ้าซ่อนโยกมา เอ๊ะกูว่ากูผ่าน
Show yourselves!
ผมมาสิ รู้สึกว่าผมเคยผ่านตรง นี้ไปแล้วนะ
Better to give up now, but
โจ๊ะอยู่ดีๆก็หลับ
come out, come out!
ออกมาออกมา ออกกระเฮียแล้วฮะ เวลาใช้ในการพากย์นะผมจะปรับที่ 100% ไม่เปิด AGC ใช่ไหมเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ รูท สุดยอด ขอธนูให้พี่สักอันแล้วจะพอใจอย่างยิ่ง ไหนดูซิสเตลคิวสเตลคิว เจอแล้วไหม
Find anyone up here?
ไม่เจอใครเลยอ่ะ พวกมึงกากไง หากูไม่เจอกับพวกมึงก็กากแล้วแหละจริง ชูชูโจะเรียบร้อยอยู่ดีอยู่ก็ง่วง ดีมาก โอเคฮะโอเค โอเคโอเค เรายังโอเคนะเราอุ้ยอุ้ย อยู่ก็อยากอยู่ก็อุ้ยอุ้ย what
Oh, shit!
โอ้เชี่ย อุ้ยอยู่ดีๆก็ลงไปนอน แปลกๆปะล่ะ แปลกประหลาดที่สุด อุ้ยมีคนเดินมา อะโจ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 อุ้ยชิบหาย อุ้ย ไม่ใส่พระรุ่นอะไรมาใส่พระเครื่องอะไรมากันแน่เนี่ยฮะ สเก็ตทุมในบายมีสุสานอยู่ใกล้ๆนะฮะกูไม่ไปครับ ไหน ไม่หนูไม่ไปต้องกดคิวปะ อ๋อ ไม่แล้วให้หนูทำอะไรอ่ะอ๋อไปนู้น ไม่นะ
I was on a crew that was sent to the monastery.
มันจะมีพวกอยู่แถวนี้แหละ
Dead soldiers up there.
ตายมีทหารตายอยู่เยอะเลยนะ
You see any Waste of
บ้าน่ะ เห็นยับมึงไหม น่ามันไม่เสียเวลาหรอกน่ะ
Seriously, brother. What did you see? Look, whatever they are, whatever they're doing up there, it's some dark shit.
เห็น อะไร ไม่ว่าทำอะไรมันมืดมาก ล่ะ
Not going back. Even if Father Matthias
คือกลับไปไม่ได้แน่นอนอย่างที่พ่อเขาพูดแหละ บ้าเอ้ย นี่กูต้อง stealth kill ใช่ไหม หรือไงนะ โจะหนึ่งโจะสอง โจะสาม โอ้ยเหี้ยหมาป้าหมาป้าหมาป้า อุ้ยมันรู้ตัว อุ้ยเขารู้ตัว นี่เลยคอควายอะไรอ่ะ อุ้ยอย่านะอย่าทำหนูโอ้ยติดต้นไม้ไอ้เหี้ย ไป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 ลาล่าไป โกลาล่าโก ลาล่าหนีตีนลาล่า ลาล่าหนีตีน หมดขึ้น ออกมาสี่ดอก แม่งเอ้ยเมื่อกี้จะเนียนแดกแล้ว อ๋อจำได้แล้วผม ยังตามมาเลย เอ๊ะตามมาก็แปลกๆแล้วกูหลอนเลยเนี่ย เสียงอัปมงคลมากค่ะ โอเคอึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อย อะไร อยู่ดีๆลาล่าก็ถือปืน แสดงว่าแถวนี้ต้องมี something เรียบร้อย ไหนดูซิ โอ้ลื่น โอ้ย ไม่ตะกี้ผมควรต้องตกใจปะ ว่าผมไม่อยากปรับเกมต่ำเลยอะแต่ถ้าเกมลื่นมันก็ต้องทำครับผม โอ้ shit มันเป็นน้ำ อ๋อแม่งกลายเป็นโคลนไปเลยอะกลายเป็นขี้โคลนไปเลยอะ ขังข่าว พวกมันไปไหนกันนี้ ไม่สนนะกูไปทางนี้ ใช่ปะ นี่แหละคือทางน่าจะเป็นทางไปต่อนี่แหละ shit นี่ที่เราเพิ่งถล่มไปปะ ไม่นะเราจะเข้าไปอีกแล้วเหรอ
You there, Lara?
อยู่แค่นั้นเวลาล่ะอเล็กซ์
Alex, I've been trying to reach you all morning.
กำลัง พยายามอยู่ นะตอนเช้าเนี่ยพวกเราไปที่
We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape.
ทะเลสาบแล้วนะ
Without the right tools, we might have trouble getting it up and running.
เราไม่มี อาวุธเอ้ยเราไม่มีเครื่องมือที่จะ ทำได้ตอน เนี้ย
Could sure use your help down here.
คงจะช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
See what you can do. I'm on my way.
จะหาทางละกัน
Watch yourself out there.
ระวังทาง หาทางไป โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่มันไกลไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอก เย้ บอกว่าหนูคงไม่โดนเจอตัวก่อนนะ อึ๊บส์ อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค มันไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ สุดยอด ไอ้เรื่องชิปหายวายป่วงนี่ลาล่าเจอมาเยอะละ <laughs> โอเค ลงตัวไง โอเค ใครคิดว่าหลังจากตรงนี้จะมีปัญหาลองยกมือขึ้น กูแน่นอนอ่ะ ไหนอ่ะกูโอ้ โอ้ไม่ อ๋อ ผมคงไม่ก่อไอ้พวกนี้ไปหรอกนะ จริง นี่ เรามีทางดีๆให้ไปไม่ไปนี่ พวกมันคงไม่อยู่แล้วล่ะฮะ โดนถล่มซะขนาดนั้น อึ๊บส์ ใครว่าผมจะชิบหายบ้างไหมฮะ เรากำลังลงไปนะผม ขณะที่ลงตอนนี้มี เขาเรียกว่าอะไร อ้าว
Lara, are you there?
ลาล่าอยู่นั่นไหม
Alex said that you're on your way down.
อะไรบอกว่า เธอกำลังลงมา
I should be there soon.
ก็จะถึงเร็วๆนี้แหละ
I need to tell you something.
แต่จะบอกอะไรบางอย่างแล้วนะ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
I don't think we can leave this island.
ฉันคิดว่าเราไม่ออกจากที่นี่ได้
Something is keeping us here.
มีบางอย่างที่ดึงรั้งให้ พวกเราอยู่
I have to go back to the monastery.
เราต้องกลับไป ที่มอนสตี้
Are you sure?
แน่ใจเหรอนะฮะ
Yes, Sam.
ใช่แซม
I need you to keep this to yourself for now.
ฉันจะทำ
I'm going to help Reyes fix that boat,
เรื่องพวกนี้ เอง ฉั นทำ
then I'm taking it inland.
ช่วย ระยะซ่อมเรือไปซะ
Lara, I don't know about this.
ลาล่า ฉันไม่รู้เลยนะ
Just trust me. It's the only way.
เชื่อฉันมันเป็นแค่ทางเดียว
All right. You be careful.
โอเคก็ได้ ระวังตัวด้วย เข้าจากการแปลกกากนะ อุ้ย มันลงไปมา อารมณ์เหมือนว่าแบบที่ใหม่หาเรื่องชิบหายใหม่อ่ะ
Damn it!
บ้าไม่
No!
โอ้โห อึ๊บ โจ๊ะ อ๋อเข้าใจแล้ว ก็ว่าอยู่ว่ามันคืออะไร อย่าเพิ่งชิบหายโอเค โอเคเราเจออะไรเนี่ยกล่องกระสุนเก็บขอบคุณครับ ปีใช่ไหม ไอ้ที่ปิด ไม่ ดาร่าอย่าไปซูมตรงนั้นอ๋อไม่ใช่ มันซูมกลับมาได้อยู่ ความชิบหายหวังว่าคงยังไม่มาเยือนใช่ไหม
It's too quiet.
มันเงียบเกินไป ใช่ผมก็ว่ามันเงียบเกินไป เฮ้ยเธออยู่นั่นนานโอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่มีบอกไม่มีกล่าว ไม่มีบอกไม่มีกล่าวไม่มีบอกไม่มีกล่าว ไม่มีบอกไม่มีกล่าว เอากระสุนหมดไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย บุกเข้าไปกลัวที่อะไร โอ้ เฮ้ยเธออยู่นั่นเล่นแม่งเบย มาดิแค่นี้ได้ทำได้แค่นี้เหรอ กูทำได้แค่นี้แล้วทำไมล่ะ ฮะฮะ ฮะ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  ฮะ ฮะ กลัวผู้หญิงเหรอ เออเออเออ เออ โอ้เชี่ย ตัวนี้มันระเบิดได้ด้วยว่ะ โอ้ย ข้าพเจ้าโดน sniper หลอยตูด เฮ้ยมีคนเล่นปืนว่ะ มันการเล่นปืนกันหมดอยู่แล้วปะวะโอ้ shit โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่นะ ไม่นะ เอ้ย เฮ้ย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  มาพี่น้องตอนนี้มึงต้องตาย โอ้โอ้โอ้ โอ้มันปีนได้อยู่มันปีนได้ อ่ะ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  เปิดทางเปิดทางครับเปิดทาง หยุด ทีนี้มันก็จะหลอกมันจะลงไปขอร้องละไอ้ขี้ขาด ขอร้องเราช่วยฉันด้วยกูไม่อยากจะตาย มันยังอยู่เหรอเนี่ย โอ้โห โห อึ๊บ เอ้ย เอาทะลึ่งทะลึ่ง ล่วงนะโอ้โหโอ้โห ยังไม่พอ จับไว้ลูกนานแหละนานนานนาน ทำไมภาพไม่สวยเลยเอ้ย ชิ สไลด์ไปก็ได้วะ ชิดดรอป อ๋อ ตึกตึกตึก ตายเฮียสัตว์ โอเคเอาใหม่ เอาเรายังเฟี้ยวอยู่ใช่ไหม เนี่ย ปุ๊บ slow motion ก็ drop ลงไปอีก drop ปุ๊บก็ slow โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหมันเรื่อยๆเว้ย เรื่อยๆเว้ย ลงน้ำต่อแม่งนี่แหละทำลายสิ่งกีดขวาง เย่ เรียบร้อยครับ นี่เราถือว่าเรารอดยังวะเนี่ยเรายังไม่รู้เลยซ้ำว่าเราต้องทำอะไรต่อไป โอ้ เชิด มาขึ้นมาก่อนละล่ะ ฉันรู้ว่าเธอต้องทำได้
Something tells me the others found an easier way down.
บีบียังบอกฉันว่ามันน่าจะมีทางอื่นออกไปได้อยู่หรอกนะ มั้งนะ สไลด์เข้าไป เฮ้ย ภาพไม่สวยเลยอ่ะขอเวลาแป๊บนะฮะ ค่อยดีขึ้นหน่อย
Made it.
รู้สึกดีโอ้เยี่ยมเลย
Now, where are they?
เอาละ เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่คำถามควรเป็นของผมมากกว่า เราอยู่ไหน เฮียภาพสวยเกินก็แหลกอีก frame rate ไม่มันไม่กระตุกกับมัน frame rate มันน้อยอ่ะ fuck โอเค ดีขึ้นเยอะฮะ เหมือนว่าเราจะได้30ขึ้นแล้วนะฮะปรับ low นี่มึงเอ้ย แม่งจากถ้ำสวยๆกูกลายเป็นขี้โคลน <laughs> เอาล่ะไหนดูซิ หนทางลาล่า น้องลาล่าเราอีกยาวไกลนะฮะ เสียงใครมาสตาร์ทอะไรเครื่องวะ เนี่ยได้ยินนะ เหมือนเสียงคนกำลังสตาร์ทอะไรบางอย่างแต่ช่างมันฮะแต่ตอนนี้ผมขอ save ก่อนครับผม เอาล่ะนี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะผม
Tears won't bring me back, girl.
นี่ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร แล้วล่ะพูดสิ เย็ดเค โอ้ตกใจไม่แดกไม่เก็บ ก็ ถ้าคลิปนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วผมต้องการจะนอน ไม่บอกหรอกว่ากี่โมงเดี๋ยวจะมีพวกที่แบบ คอยมองอยู่ว่า นอนกี่โมงอะไรยังไง เดี๋ยวไอ้พวก ถ้าไม่เพื่อนผมก็ใครสักคนอะ <laughs> แต่เขาจะไปเอาด่าผมอีกทีนึงนะฮะถ้าไม่ด่าก็น่าพอโดนจับได้แล้วก็ชี้หายผมไม่นอนนะไม่นอน มันก็จริงของเขานะฮะผมก็ ต้องลาคลิปแล้วนะต้องลาคุณผู้ชมแล้วนะไม่อยากยื้อเวลา สวัสดีครับบ๊ายบาย อยากไปรางวัล ดูนมเธอไปซะนมเธอสวยนมเธอใหญ่ พอเหอะไอ้เหี้ยจะลายชิบหายเลย